ตอนนี้เรารับสมัครผ่านทาง เอส เอ็ม อี วัน ไอ ดี นะคะ ซึ่งทางสมาชิกของ เอส เอ็ม อี วัน ไอ ดี เนี่ยพอผ่านเข้ามาแล้วก็จะเข้ามาอยู่ในเอ่อเราก็กดเข้ามาในสมัครในสมาชิกของ เอส เอ็ม อี Privilege Club ได้อีกครั้งอีกชั้นหนึ่งนะคะ ซึ่งสมาชิกของ วัน ไอ ดี ตอนนี้ก็มีกว่า สองแสน รายแล้วนะคะ อยากจะให้เข้ามาสมัครกันเยอะๆมากกว่านี้นะคะ เพราะว่า เอส เอ็ม อี ทั่วประเทศเนี่ยมีถึง สามล้านรายนะคะ การเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะคะ ทางสสวก็มีต่อยอดให้ความช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ในหลาย ๆ รูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลัดขั้นตอนเวลาที่จะทำเรื่องของการกู้ยืมเงินจากทางแบงก์รัฐหรือแบงก์เอกชนนะคะ ที่เป็นพันธมิตรของสสวนะคะ เราก็จะได้รับ fast track นะคะ หรือขั้นตอนที่รวดเร็วขึ้น แล้วก็นอกจากนี้ยังมีสินเชื่อ เพื่อ เอส เอ็ม อี นะคะในหลาย ๆ ส่วนของ ทุก ๆ แบงค์ที่เขาได้ provide ออกมานะคะ รวมถึง Green Loan นะคะที่จะมีดอกเบี้ยอัตราพิเศษที่ ต่ำค่อนข้างต่ำนะคะ เพื่อ การต่อยอดทางธุรกิจของท่านค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เราก็ยังมีสินเชื่อรายย่อยเพื่อ เอส เอ็ม อี ทั้งหลายนะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของท่านที่ ประสบอุทกภัยนะคะ ทำให้ทรัพย์สินหรือว่ากิจการของท่านเสียหายเนี่ยสามารถเข้ามาติดต่อทางสสวได้ทางศูนย์ โอ เอส เอส ทั่วประเทศนะคะ ถึงความแจ้งความจำนงนะคะว่าท่านต้องการความช่วยเหลือในด้านแหล่งเงินทุนหรืออะไรเราก็สามารถติดต่อพาท่านเชื่อมเข้าไปกับพวกแบงค์ที่มี นโยบายตรงนี้อยู่นะคะ เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการในเรื่องของการฟื้นฟูกิจการด้วยด้วยค่ะ จะมี เอส เอ็ม อี Academy นะคะสามหกห้า สามารถเข้ามาได้ในช่องทางเดียวกันก็คือทางแอปพลิเคชัน เอส เอ็ม อี Connect นะคะ แล้วก็เข้ามาดูใน เอส เอ็ม อี Academy สามหกห้า ในนั้นจะมี information ต่างๆ ช่วยแนะนำนะคะ หรือว่าแม้กระทั่ง เอส เอ็ม อี Coach นะคะ ก็เข้ามาในในแอปพลิเคชัน เอส เอ็ม อี Connect ได้นะคะ แล้วก็จะมีวิธีแนะนำหรือว่าเตรียมตัวอย่างไรนะคะ เพื่อจะเข้าสู่ธุรกิจสีเขียว หรือว่าเป็น global trend ก็คือเป็น เทรนด์ที่เป็น green economy ของของโลกนะ รวมทั้งการเตรียมตัวไปสู่ช่องทางการจัดจำหน่ายใหม่ๆของกับประเทศ อี ยู ได้ด้วยค่ะ ตอนนี้เนี่ยค่ะเราก็ครอบคลุมครอบคลุมเกือบทุกด้านนะคะ แต่เราก็ยังต้องการพันธมิตรที่ผู้ประกอบการอาจจะมีความต้องการหรือความจำเป็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเงินทุนรายย่อยนะคะ เพราะว่าผู้ประกอบการที่จะมีส่วนใหญ่เนี่ยบางทีใช้เงินลงทุนไม่ได้มากมายอะไรนะคะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะกู้แบงก์หรือกู้ธนาคารได้นะคะ เราก็อยากได้พวก non bank หรืออะไรที่เข้ามาติดต่อมาเป็นพันธมิตรนะคะ เพราะพวก non bank เนี่ยเขาจะให้สินเชื่อกับ เอส เอ็ม อี เนี่ยในแคปวงเงินที่ไม่ไม่ได้เยอะมากนะคะ อาจจะเป็นหลักหมื่น หรือไม่เกินแสนบาทอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ ถึงแม้ว่าดอกเบี้ยอาจจะมีอัตราที่แพงกว่าแบงก์แต่ว่าก็ยังดีกว่าที่ เอส เอ็ม อี จะต้องเข้าไปกู้หนี้นอกระบบนะคะ เราก็พยายามจะรวบรวม non bank เหล่านี้นะคะ หรือ finance ที่มีสิทธิประโยชน์ให้กับ เอส เอ็ม อี รายย่อยนะคะ สามารถกู้เงินได้โดยไม่ต้องใช้ สินทรัพย์ค้ำประกันค่ะ อันนี้เราก็ตอบสนองนโยบายรัฐบาลนะคะ โดยการที่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่มีสินเชื่อกับภายใต้โครงการของเรานะคะ สสว ร่วมกับทางทพว หรือ เอส เอ็ม อี Bank เนี่ย เราก็พยายาม list ผู้ประกอบการเหล่านี้ขึ้นมานะคะ ในส่วนพื้นที่ที่ประสบ เหตุการณ์อุทกภัยนะคะ แล้วก็ ผู้ประกอบการเหล่านี้ที่อยู่ under โครงการนี้ เรากำลังติดต่อไปทาง เอส เอ็ม อี Bank ให้ยืดระยะเวลาการชำระหนี้หรือว่าแม้กระทั่ง suspend ในเรื่องของดอกเบี้ยไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เรายังติดต่อในเรื่องของการกู้ สำหรับฟื้นฟูกิจการนะคะ ในกรณีที่กิจการได้รับความเสียหาย แล้วก็มีการติดต่อทาง ไม่ว่าจะเป็นแบงก์แบงก์ออมสินนะคะ หรือว่า เอส เอ็ม อี Bank เป็นต้นนะคะ แล้วก็อีกหลาย ๆ ธนาคารเลยที่ช่วยเหลือ แล้วก็ตอนนี้ธนาคารเองก็มีมาตรการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี โดยการ ลดดอกเบี้ยนะคะ หรือว่าให้เงินกู้ในกรณีพิเศษที่สำหรับ พวก เอส เอ็ม อี ที่ประสบปัญหาอุทกภัยอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เราก็มีการเสริมในเรื่องขององค์ความรู้ให้กับ เอส เอ็ม อี นะคะ ในการที่อาจจะ กิจการเนี่ย เสียหายไปกับน้ำท่วมแล้วไม่รู้จะทำดำเนินการยังไงต่อไป หรือว่าเอ๊ะจะทำอะไรต่อไปดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็มีองค์ความรู้ตรงนั้นหรือว่าเป็นการช่วย support หรือว่าให้คำแนะนำกับ เอส เอ็ม อี ได้นะคะ รวมถึง เอ่อ เอส เอ็ม อี ที่มี Made in Thailand หรืออะไรเราก็พยายามจะรณรงค์แล้วก็ช่วยเหลือโดยที่เราทำ เอส เอ็ม อี จี พี หรือเอ่อ เอส เอ็ม อี กับการจัดซื้อจัดจ้างกับภาครัฐนะคะ ซึ่งตรงนี้ เอส เอ็ม อี ก็จะมีได้แต้มต่อ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยิ่งถ้ามีตรา Made in Thailand ของกระทรวงอุตสาหกรรม เราก็มีการลด แต้มต่อตรงนั้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เวลาจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ และรายใดที่ไม่เกินวงเงิน ห้าแสน บาทนะคะ สามารถที่จะ ได้ bidding ได้ชนะเป็นที่หนึ่งไปเลย เพราะว่าเราให้ priority กับ เอส เอ็ม อี ก่อนนะคะ มากกว่ารายใหญ่ๆนะคะ ซึ่งอันนี้ทำได้ทั่วประเทศโดยการ เอ่อเราเข้ามาจดทะเบียนเป็นสมาชิกของสสวนะคะ ในในส่วนของ เอส เอ็ม อี จี พี นะคะ ก็คือการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ซึ่งตอนนี้เราทำกับ เอส เอ็ม อี เนี่ยจดทะเบียนมาทั้งสิ้น หนึ่งแสนหกหมื่น กว่ารายนะคะ แล้วก็มียอดที่ค้าขายกับภาครัฐ ไปแล้วกว่า ห้าแสน ล้านบาทนะคะ ซึ่งเราก็ ยังให้การช่วยเหลือแล้วก็รับการสนับสนุน โดยตรงนะคะจากกรมบัญชีกลางที่ว่าพอเรามาจดทะเบียนตรงนี้เนี่ยก็จะไปขึ้นทะเบียนอยู่ที่กรมบัญชีกลางแล้วเราสามารถ bidding หรือว่า bid งานของภาครัฐได้นะคะเราก็จะได้โอกาสของ เอส เอ็ม อี ที่ดีขึ้นนะคะเหล่านี้เราก็เตรียมมาตรการที่ที่รองรับช่วยเหลือผู้ประกอบการแล้วก็สามารถติดต่อผ่านช่องทางของ ศูนย์บริการ เอส เอ็ม อี ทั่วประเทศนะคะซึ่งส่วนใหญ่จะตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัดเลยนะคะเรียกว่าศูนย์ โอ เอส เอส หรือ เอส เอ็ม อี Service Center นะคะซึ่ง ท่าน เอส เอ็ม อี ที่อยู่ในต่างจังหวัดสามารถเข้าไปติดต่อแล้วก็ นำข้อมูลหรือว่าสิ่งที่ท่านต้องการอะไรเข้ามาที่ทางศูนย์ โอ เอส เอส ได้เลยนะคะเราก็ยินดีที่จะรับฟังความคิดเห็นแล้วก็ความ ส่งต่อความช่วยเหลือไปยังท่านค่ะสสวนะคะอยากจะเชิญชวน ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทุกๆท่านนะคะทั่ว ทุกภูมิภาคของประเทศเลยนะคะเข้ามาสมัครเป็นสมาชิก เอส เอ็ม อี Privilege Club ให้กันมากๆเลยนะคะ ส่วนการสมัครเนี่ยก็ง่ายมากนะคะสามารถเข้ามาได้ในแอปพลิเคชันโหลดแอปพลิเคชัน เอส เอ็ม อี Connect นะคะแล้วก็เข้ามาสมัครใน เอส เอ็ม อี Privilege Club ได้หรือจะโทรมาที่ call center ของเราคือ หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง ก็ได้นะคะแล้วก็เข้ามาใน ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ็ม อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะแล้วก็พิมพ์คำว่า เอส เอ็ม อี Privilege Club นะคะมีหลายๆช่องทางเลยนะคะอยากจะให้เข้ามาสมัครกันมากๆเพราะว่า ทางสสวมีสิทธิประโยชน์มากมายสำหรับ เอส เอ็ม อี ทุกๆท่านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเรื่องช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะแล้วก็การต่อยอดทางธุรกิจมากมายการลดต้นทุนการผลิตแล้วก็รวมไปถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะคะแล้วก็มีสินค้าและบริการอีกมากมายที่จะช่วยต่อยอดเสริม องค์คาพยพให้กับธุรกิจของท่านนะคะให้ เจริญเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะเชิญชวนเข้ามาเยอะๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ